สวัสดีนะ น้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน ไม่ได้พบเจอการยืนแบบนี้กันมานานพอสมควรเลยสินะฮะ กับเกม Dandy World จริงๆ ในวันนี้ผมมี plan ที่จะเล่นตัวบลอดที่มาเล่นก็เพราะว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ มันจะมีอัปเดตใหม่ของ Dandy World และนั่นเอง แต่พอคิดอีกทีมันมีบางอย่างอัดอั้นอยู่ภายในใจฮะ อยากจะคุยอยากจะระบายกับทุกคน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบสักหน่อยหนึ่ง โอเคแหละ ยังเป็นเล่นบลอดอยู่เหมือนเดิม แต่เราจะมาคุยถึงปัญหาของ Dandy World ที่เรารักกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูดออกไปหลังจากนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ รวมถึงน้องๆเอง ถ้ามีความคิดคล้ายๆกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์พิมพ์บอกไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะ ว่าแดนดี้มันมีปัญหาอะไรแล้วมันต้องแก้ไขยังไงอะไรแบบนั้นเลย รู้แหละว่าคนสร้างเขาไม่อ่านหรอกเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกอะ <laughs> เอามา บอกแล้วว่าวันนี้จะมาเล่นบอทใช่ไหมงั้นขอเลือกบอทกันแล้วกัน โอ้โห เราไม่ได้เล่นแดนดี้มาสักพักแล้วอะ ticket ยังไม่ได้ทำเลยมั้งเนี่ยฮะไม่ได้เก็บ research เลย แต่ไหนๆก็เลือกตัวละครกันแล้ว มาพูดถึงฝั่งตูนก่อนละกัน อย่างที่บอกว่าเราจะพูดถึงจุดตกต่ำของแดนดี้หัวข้อแรกเลย ความซ้ำซาก ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าคงรู้กันอยู่แล้วว่าแดนดี้ใกล้จะครบรอบ 1 ปีแล้วนะฮะ มีตูนตัวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Exclusive ประจำอีเวนต์อย่างตัวคริสต์มาสหรือตัวที่เป็นตัวปกติที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาอย่างบลอดเองเช่นกัน แน่นอนว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะ อัปเดตเยอะมากกับตูนตัวใหม่ๆ แต่ถึงแบบนั้นถ้าทุกคนสังเกตเนื้อในของมันดีๆ มันแทบไม่ต่างกับตูนที่มีอยู่เลยเว้ย เรียกได้ว่าไม่ต้องมีก็ได้ บางตัวที่มีมาเหมือนแค่เอา ability ของตัวนั้นมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจนกลายเป็นตัวใหม่ หากจะให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น จิงเจอ ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าคงรู้จักจิงเจอกันอยู่แล้วนะฮะ เป็นตูนจากอีเวนต์คริสต์มาสประเภท Exclusive Ability ของจิงเจอก็คือสามารถที่จะเสียสละหัวใจของตัวเองให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ คล้ายใครไหมคล้ายครอสโมตัวนี้นั่นเองนี่ เหมือนกันต่างกันที่ตรงไหน ต่างกันที่จิงเจอจะมีระยะการเสียสละที่ไกลกว่าคอสโมแค่นั้นเอง อันนี้คือไม่ได้ดูในหน้า stat นะฮะ หน้า stat มันปรับเปลี่ยนก็ได้เล็กน้อยอยู่แล้วแหละ นี่ยังไม่ได้พูดถึงตัวอื่นนะ ที่มีความคล้ายคลึงทาง ability แค่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ นั่นแหละผมถึงได้บอกว่ามันคือความซ้ำซากของตูน ใครได้ดู Dandy World Mod Date ที่ผมเคยเล่นลงช่องไป มันจะมีตัวหนึ่งที่น่าจะชื่อโคดี้เยาวชนคนค้นคุกอีกทีมับข้อให้ติดถึง2 Twisted โอ้ ตัวนั้นอ่ะมี ability ที่ดีมากเลยนะ ability ของเขาอ่ะจะทำการ stun Twisted เป็นเวลา 20 หรือ 15 ผมจำไม่ได้แล้ว stun ได้ 1 ตัวนะฮะ โดยมี cooldown skill อยู่เกือบ 100 วินาทีเลย เอาจริงๆ มันก็โกงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเขาทำให้เป็น Official อ่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนให้ไม่โกงได้ อาจจะปรับให้ ability นั้นใช้ได้แค่ 3 ครั้งต่อ 1 ชั้น หรือมี cooldown ที่มากขึ้น มันทำอะไรแบบนั้นได้อะแต่ทุกวันนี้มีแต่ตูนที่มี ability ที่ซ้ำๆอะคุยแค่นี้ก่อนยังไม่จบของเรื่องความซ้ำซากนะฮะ แต่เราต้องเล่นกันบ้าง ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นการยืนคุยกันเฉยๆซะมากกว่า ในตอนนี้ผมได้ทำการเปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn Shop อยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn Shop จะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะว่าเป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนมาทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ แล้วก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวๆให้ทุกคนกดไปเลยฮะ ทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะ คือหน้ายืนยันตัวตน ให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลย ในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ มาในส่วนของชั้นที่ 1 โอ้โห ไม่ได้พูดคำนี้นานเลย และใช่ นี่คือความซ้ำซากอย่างที่ 2 รูปแบบการเล่น ใครที่ดูคลิปของผมจะได้ยินคำนี้บ่อยๆมากเลย อย่างเช่น ในที่สุดก็ถึงเวลาเอาจริงกันแล้วสินะ หรือในที่สุดก็ผ่านชั้น tutorial สักที นั่นคือคำพูดที่ผมมักพูดบ่อยๆเวลาไปชั้นที่ 4 หรือชั้นที่ 5 เป็นเพราะว่าไอ้ชั้นแรกๆอะผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเลยนะ มันเหมือน tutorial อะใช่ ผมจะบอกเสมอว่ามันคือ tutorial ถ้าถามว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนได้ไหม ผมคิดว่าเขาน่าทำระบบ ranking อะไอ้ ranking หมายความว่าไม่ได้ให้มาแข่งกันเองนะ แต่เป็น ranking ของรูปแบบด่าน ผู้เล่นใหม่ก็เล่นทั่วไปไปก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็อาจจะไปเลือกแบบ ranking ที่ชั้นแรก ๆ จะยากขึ้นท้าทายขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะ มันจะได้ดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปอะนี่แบบนี้จะเล่นมาเก่าจะเล่นมาใหม่ ก็เจอสิ่งที่เหมือนๆกัน ซึ่งสำหรับผมนะฮะ ผมมองว่ามันน่าเบื่อ <laughs> มันยังไม่ท้าทายเท่าไหร่อะชั้นแรกๆผมก็เลยไม่ค่อยอัดให้ทุกคนดูเห็นไหมจะแบบชั้นหลังๆเลยเพราะชั้นหลังๆมันเริ่มยากขึ้นแหละ เรายังคงอยู่ในส่วนของความซ้ำซาก และหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดโหวตไม่ว่าจะผ่านมากี่เดือนกี่ปีการ์ดโหวตก็ยังคงมีแต่หน้าเดิมๆ ไม่รู้ทำไมเขาไม่คิดจะอัปเดตการ์ดโหวตใหม่ๆบ้างเลยเหรอขนาดไอเทมยังมีมาใหม่เลยถึงจะนานแล้วก็เถอะที่ไม่ได้มาใหม่แล้วอะแต่การ์ดโหวตนะฮะไม่มีมาใหม่เลยนะ โอ้ main character และชั้นไฟดับ ผมไม่มีปัญหาอะไรกับ main character นะ ผมรู้สึกว่า main character เกมเนี้ยทำมาดี ว่าชั้นไฟดับเป็นเหตุการณ์เพียงเหตุการณ์เดียวใน Dandy's World นะฮะที่ทำให้เราเล่นลำบากขึ้น บอกตรงๆว่าแรกๆลำบากจริง หลังๆรู้สึกน่าเบื่อ จนมีความคิดว่าเขาน่าจะเพิ่มเหตุการณ์อย่างอื่นเข้ามาบ้าง การที่จะให้มีฝนตกในชั้นที่มีหลังคาคงเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุการณ์อื่นเพิ่มมาได้นี่นาที่ผมพอจะคิดออกก็อย่างเช่น สลามหนืดๆก็ได้โปะตรงพื้นอย่างเงี้ย ถ้าเดินไปเหยียบสลามปั๊บเราจะวิ่งไม่ได้เดินได้อย่างเดียวก็น่าสนใจ หรือตอนที่เป็นคริสต์มาสนะฮะ ก็เป็นชั้นที่มีหิมะตรงพื้น เดิน slow หน่อยหนึ่งอย่างกับมีวีตามติดชีวิตดูยากดี อะไรแบบนั้นเลย ส่วน main character โอเค ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่มีปัญหาอะไรกับ main character นะเขาดูยากเขาดูน่าสนใจ แต่ละตัวมีระดับความยากง่ายไม่เท่ากัน แต่ผมกลับคิดว่าเราสามารถเอา main character ไปทำอย่างอื่นได้อีก ที่มันน่าสนใจยิ่งกว่านี้พอจะคิดออกนะฮะ ก็เป็นรูปแบบการเล่นใหม่ๆ ทุกวันนี้เราเล่น Dandy's World กันมีอะไรบ้างฮะ ปั่นเครื่องผ่านไปชั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่จะมีเครื่องให้ปั่นมากขึ้นมากขึ้น main character ที่บางทีก็โผล่มา 2 ตัว 3 ตัวเลยตามชั้นลึกๆทำไมเขาถึงไม่เอา main character เปลี่ยนไปเป็นอาจจะทำอีเวนต์พิเศษ เฉพาะของ main ไปเลยก็ได้เป็นแบบอีเวนต์บอสอะฮะ เจอวีตัวใหญ่ๆ เกือบชิดหลังคาเงี้ยสักหนึ่งตัวในชั้นนั้นเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องตรงนี้ที่โชว์ตรงนี้ฮะ ให้เป็นหลอดเลือดวีแทน บรรจุคนได้สัก 10-15 คนโอ้ย แล้วก็ให้มาปั่นเครื่องหรือถ้าน่าเบื่อไปหน่อยปั่นเครื่องก็ ทำอะไรก็ได้ที่มันพิเศษพิเศษในชั้นบอสนั้นเพื่อลดเลือด V ก็ได้ ถ้าเกิดเราชนะ V บอสได้ก็ได้แต้มพิเศษ เอาไปซื้อหรือของสะสมที่เป็น accessory นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดเลยว่าเกมนี้ควรมี accessory ทุกวันเนี้ยเรามีแค่ skin โอเค มันดูสวยดี แต่ถ้ามี accessory อะฮะ อาจจะเป็นแว่นตาต้มหู นวมไอ้แบบนั้นอะแค่แตกต่างนิดหน่อย ผมเชื่อว่าผู้เล่นก็ชอบแล้วเว้ย โอ้ยากแล้วทุกคน ผมเล่นมา 18 ชั้น นี่ก็เหนือความคาดหมายของผมมากแล้วนะ กะว่าถ้าเจอห้อง main character สักหน่อยหนึ่งจะพูดถึงปัญหาที่ผมคิดเอาไว้แท้ๆแต่ห้อง main character ไม่มาเลย งั้นก็ขอพูดถึงห้องนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็มีตัวไดโนเสาร์อยู่แล้วนี่นี่เลยมีหมาด้วย บอกตรงๆเลยว่าช่วงแรกๆที่ผมได้เจอห้องวีอ่ะดีใจมากเลยนะฮะ แต่หลังๆอ่ะรู้สึกว่าเฉยๆนั่นก็เป็นเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนห้องอื่นๆนั่นแหละ สิ่งที่ผมพอจะคิดได้และอยากให้เขามีก็คงจะเป็นเหมือนที่ผมบอกถึงห้องบอสอีเวนต์ได้ไหมฮะ รูปแบบการปั่นที่เปลี่ยนไปอ่ะคิดว่าห้อง main character ควรมีแบบนั้นบ้าง อย่างเช่นถ้าเป็น ห้องของตัวไดโนเสาร์ใช่ไหมแทนที่จะเป็นการปั่นน้ำหมึกแบบทั่วไปอย่างเงี้ยก็อาจจะขุดหาฟอสซิลแล้วก็เอามาเรียงๆกันให้กลายเป็นไดโนเสาร์หนึ่งตัว ผมว่าดูน่าสนใจดีนะทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ได้แค่กด spacebar รัวๆเหมือนเกม Enclosed นะฮะ ผมเคยทำการอัดไว้แล้วหนึ่งคลิป เขาจะไม่ใช่มีแค่ spacebar เท่านั้นแต่เขาจะมีอย่างอื่นด้วย มีทั้งสุดคูณลากสีอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยให้เราได้เล่นในการแฮกเกอร์ของเขาอะแล้วผมว่ามันสนุกดี ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ที่ผมเคยพูดไปนะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์สุ่ม ผมคิดว่า main character มันทำเหตุการณ์ถาวรได้เว้ย แล้วมันควรจะมีเป้าอ่ะ ให้สมกับเป็นห้อง main ไง โอ้ยหมามาอีกแล้ว ให้ยกตัวอย่าง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ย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  ถ้าเป็นเฮ้ยอย่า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 ถ้าเป็นห้อง V อ่ะ ให้รู้สึกว่ามี V อยู่ในห้องนั้นแม้จะไม่เจอ V ก็ตาม เอาหัว V ไปไหม <laughs> ที่เป็นทีวีอ่ะเอาไปวางตามจุดต่างๆแบบแรนดอม ถ้าใครเดินผ่านตรงนั้นอ่ะก็ให้โดน slow เหมือนก็ได้เจอ V อ่ะก็จะดู ท้าทายมากขึ้นอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมคิดไว้สำหรับพวกห้อง main character จริงๆอยากจะพูดในห้องพวกนั้นด้วยซ้ำอ่ะแต่มันไม่เจอเลยว่ะโอ้โหเล่นมา18ชั้นแล้วว่ะมันจะไปเจอชั้นไหนวะเนี่ยโอ้ยเครื่องกลาง3เครื่อง แล้วมีทั้งหมาทั้งไดโนเสาร์อ่ะกันในห้องแคบๆอย่างเงี้ยนะเฮ้ยไปยัง ไม่ไปนี่หวะปล่อยดิปล่อย ชัดเจนชัดเจนชัดเจนเลย ใครมาไหมมีหมามานี่เนี่ย กินไปกินไปเอ้ยมีไฟตรงนี้งั้นปั่นนี่ก็ได้ ให้เห็นอีกอะหมาปล่อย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 เอ้ยถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะนั่นก็คือคอนเทนต์ End Game มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เหล่าผู้เล่นเก่าอยากที่จะอยู่ในเกม Dandy's World ต่อนั่นเองต้องบอกก่อนว่าการจะสร้างเกมเกมหนึ่งให้ดีอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะแต่ก็ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีคนเล่นถูกไหมและเนี่ยเขาสร้างมาอย่างดีมีคนเล่น peak ๆเลยอ่ะ500,000 คนนะฮะทุกคนบอกเลยว่าสมัยนั้นอ่ะ top เกมใน Roblox เลยแหละแต่ดูทุกวันนี้ดิเหลือ 50,000 คนต่อวันอ่ะลองคิดดูแล้วกันอย่างผมที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะยังมีน้ำหมึกอยู่ 15,000 แล้วคนที่เล่นบ่อยๆอ่ะ บางคนผมเห็นมีหลักแสนเลยนะน้ำหมึกอ่ะแล้วเอาไว้ทำอะไรอ่ะเกมเนี้ยมันมีให้ใช้น้ำหมึกอยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองอย่างแรกเลยคือซื้อตูนถ้าซื้อหมดแล้วก็จบกันต่อมาก็จะเป็น ticket พอซื้อหมดแล้วไปไงต่อฮะไป skin โอเคพอซื้อ skin จบแล้วก็จบกันเลยไม่มีอะไรให้ใช้น้ำหมึกอีกต่อไปทีนี้ก็รอแค่อีเวนต์และผมบอกเลยนะจากประสบการณ์อีเวนต์ใหญ่ๆ2อีเวนต์ที่ผ่านมาใช้น้ำหมึกไม่เคยเกิน 10,000 อย่างมากก็แตะหลัก 5,000 แล้วคนที่มีเป็นแสนเขาจะเอาน้ำหมึกไปทำอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ไปเล่นเกมอื่น นั่นแหละคือสิ่งที่ Dandy's World ทำไม่ได้นั่นก็คือการรักษาผู้เล่นให้อยู่ในระยะยาวนั่นเองแล้วอะไรคือสิ่งที่แก้ปัญหาได้ที่ผมพอจะคิดออกอย่างหนึ่งเลยคือกาชาโอเคผมรู้ว่ากาชามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆสำหรับบางเกมแต่ว่าถ้าเอามาใช้ให้ดีๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นกาชาแบบใช้น้ำหมึกในการสุ่มนั่นเองผมคิดว่ากาชาก็ควรมีอ c เซสซอรี่เหมือนกันก็จบกันไปแล้วนะฮะกับการระบายความรู้สึกที่มีต่อ Dandy's World ที่ผมชอบบอกไว้ก่อนว่าทำคลิปนี้ไม่ใช่เพราะเกลียดนะเพราะชอบจริงๆอยากให้ Dandy's World มันอยู่ไปนานๆเหมือนกันน้องๆหนูๆที่มาดูคลิปนี้และมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ข้างล่างเลยนะแล้วก็อัปเดตที่จะมาถึงนี้ในวันที่4รู้สึกจะเป็นวันศุกร์ประมาณ 2:00 นเดี๋ยวผมจะมาทำการไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคิดว่าคงมาสักประมาณเที่ยงคืนกว่าๆถ้าใครไม่รู้จะไปรออัปเดตที่ไหนก็มารอที่ไลฟ์ของผมได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.